ครับ สวัสดีครับ โอ้ อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูเหลา เชื่อม บุ้งกี ไว้ไปลอกคลองครับ เมื่อกี้ก็เสียมมิ่มครับ มิ่มล้อเหล็กเขา เชื่อม เชื่อมลองดูเมื่อกี้นี่ก็เหลา
แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จไวแท้
ระดับนี้
ข้างหลังอ่ะข้างหลังไม่ต้องบอกเชื่อมแล้ว
ไม่ต้อง มันไม่รุด เดี๋ยวเปลี่ยนบูทให้แกก่อน
ตัดตัดแล้วก็ตีอ่ะ
ดึงออกเลยได้ไหม
ได้ดึงออกเลย
ลองตีดูสงสัยมีคนลองตีแล้วนี่
ไหน
นี่
เขาแย่ดู
ลองตีดู
อืม
เนาะเผื่อ
ลอง
ตีเล่นๆแล้วฟลุกออกอะ
โอ้ยไม่ออกแล้วมีแต่ตัดแหละ
ว่า
เออ
ดูบอก
นั่นแหละ
เนาะ
มีแต่ตัด ตัด
ทำท่าเฉยๆ
อืม
เอ้า มันหลุดแล้วนี่
หลุดง่ายปะนั่นบ่
<laughs> หลุดง่ายปะนะมันก็วิ่งมาเล่นมากับสลัก
นั่นแหละ
งานพอจะตัดลงหมด อยากลองสเกล อยากดูควันไหม <laughs> พี่อยากดูควัน อืมตัดนี้มั้งเนาะพี่เนาะ
ฮะ นั่นแหละ
หนึ่งเลย
รับสมัครคนขับยังนี่
เดี๋ยวแกยืนยันว่าต้องเป็นจานชาย
อืม
จานชายต้องขับ
ไม่ไป บอกแล้วบอกว่าไม่ไป
แกว่าจานชายต้องขับดิ
อืมไม่ขับ บอกว่าไม่ขับก็ไม่ขับแล้วเนาะจะมาบังคับยังไง
ดื้อเนาะ
อี คนไม่ขับจะมาบังคับยังไง
พูดให้รู้เรื่องเลย
เออ
หรือจะเป็นคนเดิมที่มาตัดหินวันนั้น
ถ้าลูกชายตะเพชรว่างให้ลูกชายตะเพชรมาขับ
เขาจะมาบอกรถเขาก็มีดิ
ก็รถเขาไม่มีงานเหรอ
ก็หาให้เลยมี
ฮะ
เดี๋ยวแกก็มีดิ เปิด ตุ๊บ
อืม ตัดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะตีออกง่ายด้วยล่ะ
ไม่ใช่มาไม่ใช่มาแต่บูธมาทั้งทั้งรุ่น ทั้งกิโลเลยเนาะ
อืม
ซื้อมาไปแบบนี้ ผมไม่เคยเอากับเขาด้วยนี่ ใช่ไปตัดโดนนั่นเขาหมดบ่
โดนก็ไม่เป็นไร
มันตัดมันเป่ายากไหม
ยากแล้วเนาะ
ฮะ
ยากแล้วเนาะ
อืม โอ้ ยังใช่
ครับ
ทำอะไร
นี่เหลาดูเหลาเปลี่ยนบูทนี่
พูดอะไร
บูท มันหลวมมั้ง
พูดหลวม
<laughs>
ต้องรถได้หน่อยไหม
ทำรถอะไร เอ้าก็
ฟัง
ช่างเก่งเดี๋ยวช่างเก่งมาทำให้แหละ
ทางเองไม่รู้ไปไหน
นู่น ทำเออยู่หน้าบ้านครับ แต่ว่าไม่ได้แวะหน้าบ้านเข้ามาก็ดังเลย ดูคลิปแล้วก็เข้ามาก็ดังเลยว่ะ โอ้
อ้าว ตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนวะ
นู้นเขาทำอีกคันหนึ่ง
อ๋อนี่
อันนี้อีกคันหนึ่งครับ
คันหนึ่งใช่ไหม เป่าออกนี่
เอาแล้วถ้าไม่เป่าตีไงออก <laughs> เอาแก๊สเป่าไม่ได้เอาปากเป่า เอ๊
เสร็จแล้วฟัน ไหน พี่ซื้อน็อตมาแล้วเด็ก มาใส่ดูนี่วะเรา ฮะ
นะ
น็อตอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ซื้อมาห้าตัวเนี่ย
น่าใส่รู้นี่แหละ
ฮะ
ครับ ใส่สำรองก็
หืม
กลัวมันหลุดหายครับ
สำรอง มันจะไปหลุดอะไรมันเคยจะขยับได้ดอกเชื่อมติดกันจนขนาดนี้
ใคร กดลมด้วย
ฮะ มันมันเข้าสักทีอ่ะ เป่าตั้งนานเลยเด้นั่นน่ะ เออ โอ้ ทำไมอยู่เหมือนเดิม <laughs> เมื่อยมือเลยเด้เนี่ย <laughs>
อารมณ์เบา
อืม อันยังไง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
อืมจบเร็วแท้
จบแล้วแค่นี้แหละ เอาอะไรยาว
อืม
เออ ไม่เข้าดูดิเร่งงานสุดๆเอ้ยระวัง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  โอ้